สวัสดีค่ะ เข้าสู่ห้องเรียนครูเอื้อง คุณครูวาสนาไทยวิเศษสัตว์ครูโรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรี ในการเรียนรายวิชาการค้นคว้าอิสระ บันไดห้าขั้นเพื่อการเรียนรู้สู่ความสำเร็จ โดยใช้รูปแบบการสอนแบบออนไลน์ ประกอบไปด้วย ห้า ขั้นการเรียนรู้ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นเตรียมการ เป็นการใช้เครื่องมือคิดหรือ Thinking Tool โดยใช้ Key Question ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ขั้นกำหนดประเด็นที่ศึกษา เป็นการให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม กลุ่มละ ห้าถึงหก คน โดยใช้เครื่องมือคิดหรือ Thinking Tool ที่เรียกว่า Brainstorming ขั้นที่สาม ขั้นตรวจสอบ โดยให้นักเรียนแต่ละกลุ่มมีการใช้เครื่องมือคิด Place Map ในการทำกิจกรรม ขั้นที่สี่ ขั้นสรุป ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มสรุปองค์ความรู้ โดยใช้ Mind Mapping ขั้นที่ห้า ขั้นอภิปราย ให้นักเรียนนำแผนภาพหรือองค์ความรู้ที่ได้จากการสรุปในส่วนของ Mind Mapping นำเสนอ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนในชุดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งสามชุด นักเรียนสามารถเข้าไปทำแบบทดสอบออนไลน์ เพื่อรับเกียรติบัตรออนไลน์ในลำดับต่อไป และตัวอย่างของเกียรติบัตรออนไลน์ที่นักเรียนได้รับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนชุดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งสามชุด นักเรียนแต่ละกลุ่มจะต้องมีการนำเสนอเขาโครงการค้นคว้าอิสระ โดยจะมีคณะกรรมการเข้าร่วมรับฟังการนำเสนอของนักเรียน และใช้วงล้อพาโชค เพื่อให้นักเรียนแต่ละกลุ่มได้นำเสนอลำดับต่อไป
นะคะที่จะเหมือนจริงจังมากเลยวิชาการนี้
และตัวอย่างของการนำเสนอของนักเรียน
นะคะได้เข้ามาดูนะคะในในเรื่องของการนำเสนอของนักเรียนนะคะ แล้วก็คณะกรรมการทั้งหมดนะคะสามสี่ท่านด้วยกันเหลืออีกเหลืออีกท่านหนึ่งคุณครูสุดารัตน์นะคะยังเดี๋ยวรอรอนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ เยี่ยมมากค่ะเปิดกล้องเยี่ยมสุดยอด
ดิฉันนางสาวสุดา รามเลขที่สี่ค่ะ
ดิฉันนางสาวเพียงจงรามเลขที่หกค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลิดาชดารามเลขที่เจ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนมาศ หอมเนียมเลขที่เก้าค่ะ
ดิฉันนางสาวศิวภาเชียรามเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิสากิจรามเลขที่สามสิบค่ะ
ครูผู้สอนและครูที่ปรึกษาฝึกงาน นางวาสนาไทยวิเศษศักดิ์ค่ะ
ค่ะ ในส่วนปัญหาที่สนใจนะคะหนึ่ง การไม่นิยมรับประทานอาหารเช้า สอง ความเร่งรีบในยามเช้าทำให้ไม่ได้ทำ ไม่ทันได้ทานอาหารเช้า สามนะคะก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมา เช่นโรคกระเพาะ โรคอัลไซเมอร์ค่ะ
สมมติฐานของการศึกษา ขนมธัญพืชตากแห้งสามารถรับประทานเป็นอาหารเช้าได้จริง และมีประโยชน์
วัตถุประสงค์นะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวภัทรพรเต็มใจ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งโรงเรียนโรงบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ หนูก็จะมาสะท้อนถึงประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนรายวิชาค้นคว้าอิสระหรือว่า ไอ เอส หนึ่งค่ะ จริงๆประโยชน์เลยก็คือการที่เราได้ค้นคว้าในสิ่งที่เราสนใจ ซึ่งครูเขาไม่ได้ที่จะจำกัดขอบเขต หรือว่าหัวข้อ ให้เราค้นคว้าค่ะ คือเราสามารถคุยกันในทีมได้ว่าเราสนใจอะไร สนใจเรื่องอะไร แล้วเราก็เอามาต่อยอดทำเป็นโครงงานของเราค่ะ สรุปเป็นหัวข้อเรื่อง ซึ่งการค้นคว้าในสิ่งที่เราสนใจเนี่ย มันก็จะได้ประโยชน์ในสิ่งที่ เราได้ทำในสิ่งที่เราสนใจ แล้วเราก็จะได้เรียนรู้ไปกับมัน ในเรื่องของทักษะกระบวนการหรือว่าประสบการณ์ต่างๆ ที่เราได้รับเนี่ย ก็จะอยู่ในหัวข้อที่เราสนใจค่ะ แล้วก็ในส่วนของการทำงานเป็นทีมด้วยค่ะ การทำงานเป็นกลุ่ม ทำงานเป็นทีม เราก็จะได้ทักษะในเรื่องของการติดต่อประสานงานด้วย แล้วก็เป็นในเรื่องของการคุยกับเพื่อน การเข้าสังคมกับเพื่อนร่วมกลุ่ม การช่วยเหลือความสามัคคีกันค่ะ แล้วก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการที่เราจะทำเอกสารได้การคิดที่เป็นกระบวนการมากขึ้น เริ่มจากการตั้งสมมุติฐานเชื่อมโยงไปค้นหาข้อมูล ซึ่งทำเป็นลำดับขั้นตอนค่ะ ก็จะได้ในเรื่องของทักษะกระบวนการคิดด้วยค่ะ แล้วก็ จะได้ต่อยอดไปเป็นโครงงานของเรา แล้วก็ส่งเสริมไปเป็นผลิตภัณฑ์ของเราด้วยค่ะ ซึ่งประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนวิชา ไอ เอส ก็จะเป็นในเรื่องของอิสระในการค้นคว้าหาข้อมูลค่ะ แล้วก็การได้ทำงานกับเพื่อนเราด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุดารัตน์แท่นทอง ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสอง เลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ก็สำหรับการศึกษา การค้นคว้าอิสระ หรือ ไอ เอส หนึ่ง ที่ผ่านมานะคะ กลุ่มของดิฉันได้ทำบราวนี่ฟักทอง เพราะคิดว่าการรับประทานแป้งมากเกินไป อาจจะส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพ เลยคิดว่าน่าจะนำฟักทองมาทำแทนแป้งได้ค่ะ เพื่อส่งผลดีต่อสุขภาพของเรา สำหรับการศึกษาที่ได้ศึกษามานะคะ คิดว่าเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายอย่างเลยค่ะ เพราะคิดว่าเราได้ทดลองทำเอง ก็จะมีประโยชน์ต่อตัวเราเอง เพราะว่าการเรียนออนไลน์เฉยๆ มันก็ไม่ดีต่อเรามากเท่าไหร่ เราได้หากิจกรรมยามว่าง ได้ฝึกฝนตัวเอง ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำค่ะ หรือถ้าเราได้ทำแล้ว ผลออกมาดีนะคะ เราอาจจะนำไปต่อยอดเป็น ทุนสำหรับการหารายได้ในระหว่างเรียนค่ะ เพราะบราวนี่ก็นิยมทานใน กลุ่มของเด็กนักเรียนหรือกลุ่มผู้ใหญ่เป็นจำนวนมากนะคะ ยิ่งถ้าเราทำฟักทองมาทำ ก็จะส่งผลให้ผู้ใหญ่หลายๆคนหันมาทานบราวนี่ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใช้แป้งทำ ใช้ฟักทองทำแทนก็จะมีผลดีต่อสุขภาพค่ะ
สำหรับในส่วนของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ โดยเรียนในรายวิชาการค้นคว้าอิสระ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนายปัญญากุลแก้ว ท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ ท่านรองยานิสาสอนอิน และท่านรองนุภาพ อภรรำ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี รวมทั้งคณะครูทุกท่าน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนที่ได้ให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผ่านพ้นไปและก็เรียบร้อยด้วยดี กราบขอบคุณค่ะ